สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับสำหรับตามวุฒานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ TikTok นะครับชื่อตาโนไทม์นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือตามมิวนิกนะครับฝากกดติดตามด้วยจะมีไลฟ์สดนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะครับไปกดตูกันได้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดใน TikTok มันจะขึ้นนะครับวันนี้ช่องหลักกลับมาไลฟ์ได้แล้วด้วยนะครับก็ฟุตบอล วันนี้ถือว่าน้อยนะครับวันนี้ฟุตบอลโปรแกรมน้อยมากๆบางตาวันนี้หนักไปทางกระชับมิตรทีมชาตินะครับแล้วก็รายการอื่นๆที่เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์พวกเยาวชนทีมชาตินะครับวันนี้มากันเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับไปที่ศึกฟุตบอลนะครับกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นทีมชาติโมร็อกโกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของได้อย่างเคปเวิร์ดนะครับทีมชาติเคปเวิร์ดนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันนะครับมันปีปี สองพันสิบหก นะครับเป็นทางด้านโมร็อกโกนะครับที่ชนะทางด้านเคปเวิร์ดไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับโดยเฉพาะห้าเกมหลังสุดนะครับของโมร็อกโก เก็บชัยได้แค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้ไปถึงสามเกมนะครับและหลุดเสมอไปหนึ่งเกมส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทีมอย่างเคปเวิร์ดห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปสองเกมนะครับแล้วมีหลุดเสมอและแพ้นะครับอย่างละเกมนะครับภาพรวมแล้วยังดูฟอร์มนะครับก็ยังเป็นโมร็อกโกนะครับที่ FIFA Ranking ดีกว่านะครับตอนนี้ FIFA Ranking ของด้านโมร็อกโกนะครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับส่วนฝั่งเคปเวิร์ดอยู่อันดับ เจ็ดสิบเอ็ด ของโลกนะครับไปดูขุมกำลังกันหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่นของทางโมร็อกโกแน่นอนนะครับตัวผู้เล่นหลักๆนะครับก็จากปิดสโมสรแล้ววันนี้ก็อยู่กันครบนะครับอย่าง ยูซูฟนะครับเอเนสลี่นะครับกองหน้าครับดาวยิงของเซบีย่านะครับลงสนามแน่นอนนะครับโซฟิยานบูฟราวนะครับลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บของ กองหลังนะครับของโมร็อกโกจะขาดแค่โรมันนะครับซาอิดคนเดียวนะครับนอกนั้นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับสำหรับโมร็อกโกส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างแคปเบิร์ดวันนี้ฝากความหวังกับทางด้านอย่างกิลสันดาวันเลสนะครับแล้วก็ไลอันแมนเดสนะครับลงสนามให้กับทางด้านทีมชาติแคปเบิร์ดเลทต่างประเทศนะครับสื่อต่างประเทศมองให้ทาง โมร็อกโกเป็นต่อที่หนึ่งช่วงตัวเลยนะครับสำหรับสายต่อนะฮะต้องลุ้นสองประตูผมมองว่าเกมนี้นะครับการที่โมร็อกโกนะครับมีความพร้อมและเล่นในถิ่น แล้ว FIFA Ranking ดีกว่านะครับเกมนี้ผมว่าถ้าประตูแรกมาไวนะครับก็ขอเลือกมองทีมชาติโมร็อกโกครับผม